เริมรีบรักษาก่อนที่เชื้อจะลุกลาม เริมเป็นโรคติดต่อผ่านทางผิวหนัง ซึ่งเกิดจากการสัมผัสกับเชื้อไวรัส HSV1 ก็คือ Herpes Simplex Virus Type 1 นะ ติดต่อโดยการสัมผัส และก็ติดต่อผ่านการกุ๊กกิ๊กกับคนที่เป็นนะ สัมผัสแบบตรงเนี้ยบริเวณรอยโรคริมฝีปาก หรือว่ากุ๊กกิ๊กถูไถที่ของลับนะคะ บริเวณที่ติดเชื้อเริมที่ทำให้เกิดแผลตุ่มน้ำใสเล็กๆ ก็จะเป็นตุ่มน้ำใสเล็กๆ บริเวณพวกริมฝีปากนะคะ รวมกันเป็นกลุ่ม ซึ่งตุ่มน้ำใสเนี่ยจะแตกและกลายเป็นแผลสะเก็ด มักเกิดรอยโรคที่บริเวณริมฝีปาก ใบหน้า หรือส่วนใดก็ตามที่เหนือสะดือขึ้นมาข้างบนนะคะ ส่วน Herpes Simplex Virus Type 2 จะทำให้คัน ระคายเคือง เป็นแผลผุพอง เจ็บปวดบริเวณของลับนะ เป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ซึ่งผู้ป่วยบางรายอาจจะไม่แสดงอาการอะไรเลยก็ได้ แต่ว่ามีเชื้ออยู่ อาการของ Herpes Simplex Virus Type 1 จะเกิดตุ่มพอง อักเสบ เจ็บแสบ ที่ร่างกายส่วนบน เช่นบริเวณปาก ตั้งแต่ 2-3 วันจนถึง 1-2 สัปดาห์เลยนะ ส่วนอาการ Herpes Simplex Virus Type 2 เพศชาย ของลับจะบวมแดง มีตุ่มพองใสขึ้นที่ของลับ ปัสสาวะจะรู้สึกขัดลำกล้อง เจ็บปวดขณะกุ๊กกิ๊ก ส่วนในผู้หญิง Type 2 จะมีน้องสาวบวมแดง มีตุ่มพองใสขึ้นบริเวณน้องสาว แสบขณะปัสสาวะ และบางคนอาจมีตกขาวมีกลิ่นคาวร่วมด้วยนะ ถ้าหากพวกเชื้อพวกเนี้ยมันลุกลามไปบริเวณอื่น เช่น เชื้อลุกลามไปที่บริเวณดวงตาอาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้ถ้าเราไม่ได้รักษานะคะ หรือว่าถ้าหากตั้งครรภ์แล้วเป็นเชื้อนี้อยู่ก็สามารถแพร่เชื้อไปสู่ทารกได้นะ ก็คืออาการของโรคเริม ถ้าหากใครสงสัยว่าตัวเองเป็นเริมก็สามารถทักมาปรึกษาได้เลย ก็แนะนำให้รักษาก่อนที่เชื้อจะลุกลาม หากใครมีอาการดังกล่าวก็ทักมาปรึกษาได้ หรือหากใครมีปัญหาสุขภาพก็ทักมาปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ